สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ตัดเกรดนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมพ่ายแอสตันวิลล่าคาบ้าน โดยมีหลายคนทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐาน โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำทัพปีศาจแดงทำผลงานได้น่าผิดหวัง แพ้แอสตันวิลล่าศูนย์ประตูต่อหนึ่งในเกมพรีเมียร์ลีกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ส่งผลให้พ่ายคาบ้านสองนัดติด หลังกลางสัปดาห์เพิ่งโดนเวสต์แฮมเขี่ยตกรอบสามคาราบาวครับ หลังลงเตะไปหกนัดแมนยูเก็บได้สิบสามแต้ม ส่วนคะแนนผลงานของนักเตะปีศาจแดงเกมนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไปชมกันครับ ดาวิด ดิคิอา หกจุดห้า คะแนน ครึ่งแรกสื่อสารไม่ดีกับแฮร์รี่แม็กไกวร์แต่ยังดีที่เซฟไว้ได้ และป้องกันได้อีก สองสาม จังหวะ ก่อนโดนทีเด็ดลูกเตะมุมของทีมเยือนช่วงท้ายเกม อารอนวานบิซาก้า หกจุดห้า คะแนน เกมรับไม่มีอะไรผิดพลาด แต่เติมเกมบุกน้อยไปหน่อย ลาเฟวาราน หกจุดห้า คะแนน เล่นได้อย่างแข็งแกร่ง รับมือกับโอลิวัตกินกับเดนนี่อิงสองกองหน้าทีมเยือนได้ดี แฮร์รี่แม็กไกวร์ หก คะแนน เกือบพลาดจังหวะจ่ายบอลคืนให้กับ เดเคอา ก่อนเจ็บน่องในช่วงต้นครึ่งหลังจนโดนเปลี่ยนตัวออก ลุคชอ ห้าจุดห้า คะแนน ผลงานต่ำกว่ามาตรฐาน เล่นไปได้แค่ครึ่งชั่วโมงก็ต้องโดนถอดออกเพราะมีอาการบาดเจ็บรบกวน สกอตแม็กโทมิเน่ ห้า คะแนน จังหวะจับบอลไม่ดี ไม่สามารถขึ้นไปช่วยสนับสนุนเกมได้เลย เฟร็ด ห้า คะแนน ไม่สามารถคุมเกมแดนกลางและเก็บบอลไม่ค่อยได้ บรูโน่ เฟร์นันด์ ห้าจุดห้า คะแนน พยายามทำงานหนักแต่ไม่มีประสิทธิภาพ แถมยังมายิงจุดโทษช่วงท้ายเกมไม่เข้าอีกต่างหาก พอพ็อกบา หก คะแนน หาพื้นที่ได้ดีพอสมควร แต่สร้างโอกาสได้ไม่มากพอ และจังหวะจบสกอร์ไม่คม เมสันกรีนวูด หก คะแนน สร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับวิลล่าได้พอสมควรแต่ยังขาดความแน่นอน คริสเตียโนโรนัลโด ห้าจุดห้า คะแนน ค่อนข้างเงียบในเกมนี้ แทบไม่มีจังหวะทำประตูและโดดเดี่ยว ตัวสำรองที่ลงสนาม เดียโกดาโล หก คะแนน รับมือกับแมสซี่แคทได้ดีกว่าชอ และพยายามขึ้นไปช่วยเติมเกม วิกตอร์ ดิเดเลิฟ หก คะแนน ลงมาแทนแม็กไกวร์ก่อนเสียประตูในช่วงท้ายเกม เอดิสัน คาวานี่ ห้าจุดห้า คะแนน เพิ่งหายเจ็บกลับมา และประกบตัวคู่แข่งไม่ดีทำให้ทีมเสียประตู อองโตนี่ มาซิยาวกองหน้าฟอร์มฝืดของแมนยู ตกเป็นตัวเลือกของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่กำลังมองหาตัวแทนของเออร์ลิงฮาแลนด์ในซัมเมอร์ปีหน้า โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตกเป็นข่าวอาจทาบทามอองโตนี่ มาซิยาวกองหน้าชาวฝรั่งเศสของแมนยู เพื่อดึงกลับไปเป็นตัวแทนของเออร์ลิงฮาแลนด์หัวหอกทีมชาตินอร์เวย์ที่เตรียมย้ายสังกัดในซัมเมอร์ปีหน้า ดอร์ทมุนด์เตรียมพร้อมสำหรับการสูญเสียฮาแลนด์ในซัมเมอร์ปีหน้า โดยมองหาตัวแทนของกองหน้าชาวนอร์เวย์ไว้หลายคน โดยเฉพาะติโมแวร์เนอร์ กองหน้าทีมชาติเยอรมันของเชลซี ล่าสุดมีชื่อของมาซิยาว กองหน้าฟอร์มฝืดของปีศาจแดงถูกบรรจุในลิสต์รายชื่ออีกคน มาซิยาวย้ายจากโมนาโกมาค้าแข่งกับแมนยูในซัมเมอร์ปี สองพันสิบห้า ด้วยค่าตัวเบื้องต้น สามสิบหก ล้านปอนด์ แต่หัวหอกชาวฝรั่งเศส ขาดความคงเส้นคงวา และใจไม่สู้ ตามแบบฉบับของนักเตะปีศาจแดงในอดีต แม้โซชาจะเปิดโอกาสให้มาซิยาวลงเล่นในซีซั่นนี้แล้ว หก นัดก็ตาม แต่กองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปี ยังคงเป้าสะอาด ไม่มีทั้งประตูและแอสซิสต์ อีกทั้งยังแสดงภาษากายที่น่าผิดหวังในเกมพ่ายเวสต์แฮม ตกรอบ สาม ศึกคาราบาวคัพ จนตกเป็นเป้าวิจารณ์ในวงกว้าง ตามรายงานก่อนหน้านี้ระบุว่าแมนยูพร้อมปล่อยมาซิยาวออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเช่นเดียวกัน หากได้รับข้อเสนอไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้าน ก่อนจะมีรายงานเพิ่มเติมว่าดอร์ทมุนด์เป็นอีกทีมที่สนใจกองหน้ารายนี้ของปีศาจแดง ดาวิด ดิเคอา ผู้รักษาประตูขั้นเทพของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่า ในฤดูกาลนี้ปีศาจแดงมีโอกาสลุ้นแชมป์รายการใหญ่อย่างจริงจัง เพราะได้สองแข้งใหม่อย่างโรนัลโดและลาเฟวาราน เข้ามาช่วยยกระดับทีมให้สูงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ฤดูกาลนี้เราเซ็นสัญญากับสองสุดยอดนักเตะระดับโลกเข้าเสริมทัพ และพวกเขาก็ช่วยยกระดับให้แมนยูแข็งแกร่งกว่าเดิมอย่างมหาศาลเลยทีเดียว สโมสรแห่งนี้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของวงการลูกหนังอังกฤษมาอย่างยาวนาน ฉะนั้นพวกเราต้องต่อสู้เพื่อคว้าชัยชนะให้ได้ในทุกๆนัด แน่นอนมันคืองานยากขั้นสุด เพราะไม่มีเวทีการแข่งขันไหนจะโหดเท่ากับพรีเมียร์ลีกอีกแล้ว แต่ถึงมันจะยากแค่ไหน เป้าหมายของนักเตะแมนยูคือการพาสโมสรคว้าแชมป์รายการใหญ่ให้ได้มากๆ ในอนาคตอันใกล้ โดยเฉพาะพรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ถือว่าสำคัญมากสำหรับทุกคน รวมถึงแฟนบอลที่รอคอยมาอย่างยาวนานด้วยเช่นกัน ปัจจุบันทีมของเราแข็งแกร่งมาก และพร้อมประสบความสำเร็จอย่างเต็มที่แล้ว แฟนๆเองก็ยอดเยี่ยม พวกเขากำลังตื่นเต้นกับการเข้ามาชมเกมถึงขอบสนามได้อีกครั้ง ฉะนั้นนี่คือช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุดในรอบหลายปีเลยทีเดียว ด้วยความที่ทีมลุ้นแชมป์อื่นๆก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน ดังนั้นจึงไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างในวันสุดท้ายของฤดูกาล สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือโฟกัสกับเกมตรงหน้า และเตรียมตัวให้ดีที่สุด และทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่มีลงไปในสนามแข่งเพื่อคว้าชัยชนะเท่านั้นเอง ดาวิด ดิเคอา ผู้รักษาประตูของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับการกลับมายังพรีเมียร์ลีกอีกครั้งของโรนัลโด ส่งผลต่อนักเตะทุกคนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างมาก ดาวยิงวัย สามสิบหก ตัดสินใจกลับมาค้าแข่งกับปีศาจแดงแบบสายฟ้าแลบเมื่อซัมเมอร์ด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์ และโชว์ฟอร์มได้ทันที โดยยิงไปแล้ว สี่ ประตูจาก สาม เกม ทั้งในลีกและในแชมเปี้ยนส์ลีก ดี เค อาร์ ได้ออกมายกย่องโรนัลโดว่านี่คือนักเตะระดับตำนานของสโมสร และการมาของเขาส่งผลต่อทีมและผู้เล่นทุกคนด้วยการเป็นแบบอย่างของนักฟุตบอลที่ดีทั้งในและนอกสนาม ผมคิดว่าเขาสร้างผลกระทบกับทีมได้เรียบร้อย มันน่าทึ่งมากที่เขากลับบ้านอีกครั้ง เขาเป็นตำนานของสโมสรไปแล้ว และผมคิดว่าสำหรับผู้เล่นทุกคน ดาวรุ่ง และทุกคนในสโมสร เขาคือคนที่ยอดเยี่ยมที่เราจะได้เห็นในทุกๆวันว่าเขาทำอะไรบ้างในยิม ปฏิบัติต่อตัวเองอย่างไร ดูแลร่างกายและตัวเขาเองอย่างไร เขาคือผู้เล่นที่มหัศจรรย์และเป็นเรื่องดีมากๆ ที่ได้เห็นเขาทำงานหนักในทุกๆวัน และช่วยทีมในสนาม แอชลีย์ ยัง อดีตแข้งตัวเก่งของปีศาจแดง ออกมาเปิดเผยถึงข้อความที่ผู้เล่นทุกคนกลัวจากโอเลกุน่าโซชา ก่อนตัดสินใจย้ายออกจากทีม แอชลีย์ ยังจะกลับมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อแอสตันวิลล่าจะเดินทางไปเยือนทัพปีศาจแดงในศึกพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ ทางนี้คาดว่ายังไม่น่าจะได้ออกสตาร์ทในเกมที่เจอกับทีมเก่าของเขา หลังจากที่ได้เป็นกัปตันทีมในศึกคาราบาวคัพนัดที่พ่ายจุดโทษให้กับเชลซีเมื่อกลางสัปดาห์ แต่ดาวเตะวัย สามสิบหก น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมของดีนสมิธที่จะได้ร่วมเดินทางมาด้วย หลังจากได้เล่นในพรีเมียร์ลีก สี่จาก ห้า เกมในฤดูกาลนี้ของวิลล่า อย่างค้าแข้งที่แมนยูเป็นเวลา เก้า ปี ก่อนออกจากวิลล่าด้วยค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์ เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด อดีตปีของวัตฟอร์ดมีบทบาทสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งสุดท้ายของปีศาจแดงในปี สองพันสิบสาม รวมถึงคนปัจจุบันอย่างโอเลกุน่าโซชา ในช่วงแรกๆ หก เดือนสุดท้ายของเขากับแมนยูยังได้เล่น สิบสอง ครั้งในลีกให้กับโซชา ก่อนที่จะได้รับข้อความที่ผู้เล่นทุกคนกลัว ผมคุยกับโอเล่และเขาก็บอกผมว่าผมจะไม่ได้ลงเล่นมากเท่าที่ผมต้องการ เมื่อคุณมาถึงช่วงท้ายอาชีพค้าแข้งของคุณ คุณก็อยากลงเล่นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมก็ฟิตพอๆกับทุกคน ผมยังรู้สึกว่าผมมีอะไรมากมายที่จะมอบให้ได้ โอเล่บอกว่าเขาจะนำผู้เล่นอายุน้อยเข้ามา และผมจะไม่มีโอกาสมากนัก แอชลีย์ยังได้รับรางวัลจากการที่เขากล้าหาญที่เขาย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์มิลานในศึกกัลโช่เซเรียอา และช่วยให้พวกเขาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอิตาลีเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ก่อนย้ายกลับมาค้าแข้งที่แอสตันวิลล่า โดยอดีตแข้งทีมชาติอังกฤษยังลงเป็นตัวจริงในศึกยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศของทัพงูใหญ่กับเซบีย่าเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบ อีกด้วย ชัดเจนว่าเป็นเรื่องที่ดีที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก จากนั้นก็ย้ายไปลีกใหม่และคว้าแชมป์ที่นั่นเช่นกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ เป็นความรู้สึกที่น่าเหลือเชื่อ มันไม่ง่ายเลยที่จะออกจากสโมสรในเดือนมกรา แต่ตอนนี้เมื่อมองย้อนกลับไป ผมคิดว่าผมตัดสินใจถูกแล้ว และผมอยากจะออกไปคว้าแชมป์อยู่เสมอ ผมมีความทะเยอทะยาน แรงผลักดันและความปรารถนาที่จะคว้าแชมป์ เห็นได้ชัดว่าฤดูกาลแรกเราไปถึงรอบชิงยูโรปาลีก น่าเสียดายที่เราแพ้ และเรายังชวดแชมป์ในลีกด้วยการแพ้ไปแค่แต้มเดียว และผมคิดว่านั่นอาจกระตุ้นเราให้ออกไปคว้าถ้วยแชมป์และคว้าแชมป์เซเรียอาได้สำเร็จ